น้องยิ้มสวยหรือน้องยิ้มแฉ่งเนี่ยคือฉายาของสุนัขพันธุ์พิทบูลนะครับที่เจ้าของเนี่ยนำมาปล่อยไว้ที่วัด แต่ยังดีที่ตอนที่เจ้าของนำมาปล่อยเนี่ยเอามาปล่อยพร้อมกับกรงเลย
เอาอุปกรณ์เนี่ยมาครบเลย
สมมุติว่าถ้าน้องยิ้มสวยเนี่ยหลุดจากกรงมาแล้วกัดคนได้รับบาดเจ็บคนที่ถูกน้องยิ้มสวยกัดจะสามารถเคลมประกันได้หรือไม่และเคลมจากกรมธรรม์ประกันชนิดใดวันนี้เราจะคุยในเรื่องนี้ครับ สวัสดีครับพบกันอีกครั้งครับกับผมบัณฑิตและ K.Strong YouTube นะครับเคียงข้างคุณทุกการประกันภัย ถ้าคุณได้ดูข่าวจากเรื่องเล่าเช้านี้ของพี่สรยุทธ์นะครับที่มีการนำข่าวเกี่ยวกับสุนัขพันธุ์พิทบูลที่เจ้าของเนี่ยนำมาปล่อยที่วัดมีท่าทางดุร้ายครับแต่เสน่ห์ของมันก็คือการแยกเขี้ยวขู่ของมันเนี่ยมันดูเป็นเอกลักษณ์ครับจนมีคนตั้งฉายามันว่าน้องยิ้มสวยหรือน้องยิ้มแฉ่งแต่จริงๆถ้าเราจะนำข่าวนี้เนี่ยมาเป็นประเด็นต่อเนื่องในทางประกันภัยมันก็เป็นประเด็นที่น่าศึกษาเหมือนกันนะครับกรณีที่เจ้ายิ้มสวยเนี่ยมันหลุดจากกรงไปแล้วเกิดไปกัดคนทั่วไปแล้วทำให้คนคนนั้นได้รับบาดเจ็บถามว่าในทางประกันภัยเนี่ยคนคนนั้นจะสามารถเคลมได้ไหม แล้วเคลมจากกรมธรรม์ประเภทใดเดี๋ยววันนี้เราจะมาอธิบายเกี่ยวกับตัวกรมธรรม์ประเภทนี้ครับ
สำหรับกรมธรรม์ที่ใช้ในกรณีที่ถูกเจ้ายิ้มสวยเนี่ยหรือจะเป็นสัตว์อื่นก็แล้วแต่นะครับกัดหรือว่าทำร้ายนะครับกรมธรรม์ที่รักษาได้เนี่ยคร่าวๆก็จะมี2ตัวนะครับตัวแรกก็คือในส่วนของตัวกรมธรรม์ประกันสุขภาพนะครับแต่ว่ากรมธรรม์ประกันสุขภาพตัวนี้ต้องมีความคุ้มครองในส่วนของผู้ป่วยนอกหรือว่า OPD ด้วย แต่ถ้าเป็นกรณีที่มีการถูกสัตว์ทำร้ายแล้วมีการบาดเจ็บค่อนข้างรุนแรงแล้วก็ต้องพักรักษาตัวหรือว่าแอดมิดในโรงพยาบาลในกรณีนี้เนี่ยสามารถใช้กรมธรรม์ประกันสุขภาพได้เลยหรือกรณีที่2นะครับกรณีที่ไม่มีความคุ้มครองในส่วนผู้ป่วยนอกเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของกรมธรรม์ประกันสุขภาพที่ต้องมีความคุ้มครองในส่วนของวงเงินอุบัติเหตุฉุกเฉินคำว่าอุบัติเหตุฉุกเฉินเนี่ยหมายความว่าหลังจากที่เกิดเหตุแล้วเนี่ยภายใน24ชั่วโมงเนี่ยเราต้องไปหาหมอทันทีนะครับกรมธรรม์จะให้ความคุ้มครองนั้นกรณีที่ท่านมีการขยายความคุ้มครองในส่วนของวงเงินอุบัติเหตุฉุกเฉินเนี่ยจำไว้เลยว่าเมื่อเกิดอุบัติเหตุปุ๊บให้ท่านรีบไปหาหมอเพื่อทำการรักษาภายใน24ชั่วโมงนะครับในส่วนของค่ารักษานั้นจะสามารถเคลมกับประกันภัยได้ส่วนกรมธรรม์ตัวที่2ก็คือกรมธรรม์ประกันอุบัติเหตุครับเรามาเริ่มจากความหมายของคำว่าอุบัติเหตุก่อนนะครับในทางประกันภัยในอุบัติเหตุจะหมายถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นฉับพลันนะครับจากปัจจัยภายนอกร่างกายและทำให้เกิดผลที่ผู้เอาประกันภัยไม่ได้มีเจตนาหรือมุ่งหวังเดี๋ยวผมจะเทียบเคียงให้เห็นถึงหลายเคสนะครับว่าคำจำกัดความเนี่ยมันมีความหมายและมีผลยังไงในแต่ละเคสนะครับเพื่อจะทำให้เห็นได้ว่าในทางประกันภัยจริงๆเนี่ยมันมีการตีความที่เป็นพื้นที่สีขาวพื้นที่สีเทาแล้วก็พื้นที่สีดำนะครับยกตัวอย่างง่ายสุดเลยกรณีที่1เจ้ายิ้มสวยเนี่ยวิ่งเข้ามากัดเรานะครับโดยเราไม่ได้ทำอะไรมาเลยนะครับสิ่งที่สุนัขวิ่งเข้ามากัดเราเนี่ยเป็นการเกิดเหตุโดยฉับพลันนะครับและเกิดจากปัจจัยภายนอกนะครับเพราะมันวิ่งเข้ามากัดเราถามว่าในส่วนนี้เนี่ยตัวผู้ประกันภัยหรือตัวเราเนี่ยมีความมุ่งหวังหรือเจตนาให้มันมากัดเราไหมไม่มีนะครับนั้นถ้าเป็นกรณีที่1เนี่ยแน่นอนครับได้รับความคุ้มครองนะครับสำหรับกรณีที่2นะครับเป็นกรณีที่เรา เป็นลมนะฮะหน้ามืดแล้วก็ล้มลงไปทับสุนัขทำให้สุนัขกัดเราเคส2เนี่ยเป็นเคสที่ถือว่าเป็นพื้นที่สีเทาของทางประกันภัยนะครับคือต้องมีการตีความที่ผมพูดอย่างนี้เพราะว่าถ้าเราดูตรงจุดนี้เนี่ยในส่วนของตัวกรมธรรม์เนี่ยจะบอกอยู่แล้วว่ามันต้องเกิดจากปัจจัยภายนอกนะครับในเคสนี้เนื่องจากมันมี2เหตุการณ์ด้วยกันเหตุการณ์แรกก็คือการที่เราล้มลงหน้ามืดลงไปนะครับการล้มลงหน้ามืดของเราเนี่ยมันไม่ได้เป็นปัจจัยภายนอกมันเป็นในเรื่องของปัจจัยภายในนะครับนั้นในทางกรมธรรม์ประกันภัยเนี่ย ในกรณีนี้เนี่ยถือว่าไม่น่าได้รับความคุ้มครองนะครับเพียงแต่ว่าหลังจากที่เราล้มลงหน้ามืดเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์ที่2ขึ้นก็คือเราล้มลงไปทับสุนัขแล้วทำให้สุนัขกัดเราและบาดเจ็บประเด็นอยู่ที่ว่าการบาดเจ็บจากการที่สุนัขกัดเราเนี่ยในทางประกันภัยเราจะสามารถเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนได้หรือไม่นะครับเพื่อทำให้เกิดความชัดเจนนะฮะเราก็ต้องเข้าไปดูเพิ่มเติมในส่วนของคำจำกัดความของกรมธรรม์นะครับคือถ้าดูในกรมธรรม์ประกันภัยนะฮะจะมีการให้ความหมายของคำว่าความบาดเจ็บไว้ซึ่งหมายถึงการบาดเจ็บทางร่างกายอันเป็นผลโดยตรงจากอุบัติเหตุซึ่งเกิดขึ้นโดยเอกเทศและโดยอิสระจากเหตุอื่นพอมีคำว่าโดยเอกเทศและเป็นอิสระจากเหตุการณ์อื่นเนี่ยมาเทียบเคียงกับกรณีที่2เนี่ยเราจะเห็นว่าการที่สุนัขกัดเราเนี่ยมันเป็นผลเริ่มต้นมาจากการที่เราหน้ามืดแล้วล้มลงนะครับดังนั้นถ้าให้ผมตีความแล้วตอบในประเด็นนี้เนี่ยผมก็จะมองว่าไม่อยู่ในความคุ้มครองนะฮะเพราะการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีเหตุการณ์ก่อนหน้าที่เกิดขึ้นก่อนมันจึงไม่เข้าเงื่อนไขของคำว่าบาดเจ็บในกรมธรรม์ประกันอุบัติเหตุส่วนกรณีที่3นะครับสมมุติถ้าเป็นเคสที่เราเอาไม้เข้าไปแหย่หรือไปตีสุนัขนะฮะแล้วทำให้สุนัขกัดเราในเคสนี้เนี่ยก็เป็นเคสที่ต้องตีความเหมือนกันนะฮะเพราะในส่วนของตัวกรมธรรม์ประกันอุบัติเหตุเนี่ยเขาจะบอกว่าทำให้เกิดผลที่ผู้เอาประกันภัยไม่ได้เจตนาหรือมุ่งหวังในเคสนี้เองก็ต้องมาตีความว่าสิ่งที่เราเข้าไปแย่หรือไปแกล้งสุนัขเนี่ยมันมีเจตนาหรือมุ่งหวังหรือคาดหวังได้หรือไม่ว่าสุนัขเนี่ยอาจจะกัดเรานะครับตรงจุดนี้เองเนี่ยก็เป็นเรื่องของการตีความนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยผมยังไม่กล้าที่จะฟันธงลงไปโดยเด็ดขาดนะครับแต่ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะไม่คุ้มครองนะฮะอันนี้ขึ้นอยู่กับลักษณะการเกิดเหตุทั้งหมดนะครับว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างไรนะฮะซึ่งข้อมูลของการเกิดเหตุลำดับขั้นตอนของการเกิดเหตุเนี่ยจะเป็นตัวที่บอกอีกทีว่ามันคุ้มครองหรือไม่คุ้มครองนะฮะก็ต้องให้ทางในส่วนของบริษัทประกันเนี่ยเขาตีความเอาแล้วสรุปว่าจะเป็นอย่างไร
ถ้าท่านได้ดูคลิปของทาง K.Strong ต่อเนื่องกันมาหลายคลิปนะครับ ท่านก็จะเห็นเลยว่ากรมธรรม์แต่ละประเภทเนี่ยมันก็จะมีความคุ้มครองแตกต่างกันตามลักษณะของกรมธรรม์ประเภทนั้นๆ ดังนั้นการที่ท่านมีความรู้หรือความเข้าใจเกี่ยวกับกรมธรรม์เนี่ยแม้จะเล็กน้อยไม่ลึกซึ้งมากนะแต่มันก็จะช่วยและเป็นประโยชน์ให้ท่านสามารถเลือกซื้อกรมธรรม์ได้ตรงกับความต้องการของท่านมากขึ้น และนั่นก็คือจุดประสงค์หนึ่งที่ทาง K.Strong เราจัดทำ YouTube และให้ความรู้ต่างๆ เกี่ยวกับกรมธรรม์นั่นเอง ถึงจุดนี้ถ้าท่านเป็นคนดูในคลิปนี้แล้วเห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกด Subscribe เรานะครับ บอกตามตรงว่าบางคลิปเนี่ยเราทำมาคนดูไม่ถึง 10 คนเลย แต่เราก็ยังคงมุ่งมั่นทำเพราะเราคิดว่านั่นคือประโยชน์ที่ท่านผู้ชมจะได้รับ และเมื่อคนทั่วไปมีความรู้เกี่ยวกับการประกันภัยมากขึ้น สุดท้ายระบบประกันภัยหรืออุตสาหกรรมประกันภัยในบ้านเรา มันก็จะพัฒนาไปในทางที่ถูกต้องที่ควรครับ พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ กับความรู้ดีๆเกี่ยวกับทางประกันภัยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ